สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมาสายอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ มีท่านใดโชคหมานกันแน่ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แตกทั้งฮานอยทั้งลาวเมื่อวานนี้ฮานอย3ตัวแตกอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ฮานอยแตกรอบ พิเศษท่านผู้ชม ฮานอยรอบพิเศษกาชาดพิเศษ ปกติ3รอบเด้อท่านผู้ชม กาชาดพิเศษปกติ เมื่อวานนี้ ปังอยู่เด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ปังอยู่เด่น6กับ7วิ่ง7รูด7มาตามนัดท่านผู้ชม วิ่ง7รูด7มาตามนัด พิเศษ3ตัวแตกเด้อค่ะเด้อ3ตัวแตก3 2 7 7 2เจาะแตกท่านผู้ชม ชุดปัจจัยเจาะบ่แตกเมื่อวานนี้72 27รอบกาชาด15เด้อท่านผู้ชม15ตัวกลับ กาชาด15แล้วก็ปกติ15อีกท่านผู้ชม15มา2รอบเมื่อวานนี้ปังอยู่เด้อท่านผู้ชมสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ ปังทั้งฮานอยและลาว ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยสังเกตเบิ่งฮานอยมัดรวมตารางนี่ คุณพ่อคุณแม่ฟังเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยสิบอกให้ฟัง ฮานอยตารางนี่ท่านผู้ชม พอเลขออกปุ๊บ เป็นคำนวณของมือใหม่แม่นบ่ท่านผู้ชมมือใดมีลาวเด้อค่ะเด้อมือใดมีลาว327เนาะท่านผู้ชมหมู่บ้านนี้3ตัวแตก327เข้าตัวโตด723เมื่อใดท่านผู้ชมมีลาวพัฒนา หลังแนวทางฮานอยออกแม่นบ่ท่านผู้ชม แอดมินหน่อย สังเกตเบิ่งหลายเที่ยแล้ว อย่างเช่นเมื่อวานลาวพัฒนาแม่นบ่ท่านผู้ชมวันที่18มื้อนี้ท่านผู้ชมมื้อนี้ เป็นฮานอยของมื้อนี้เอาไปแท่งลาวของมื้อวานนี้ เขาดีดีดิท่านผู้ชม15คู่วินลาวพัฒนาเขาดีอีหลีท่านผู้ชมเมื่อวานนี้แอดมินหน่อยกลับมาคำนวณแม่นบ่ เข้าอีหลีท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเบิ่งแอดมินหนูน้อยเขียนให้เบิ่งคุณพ่อคุณแม่จังสิเข้าใจเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี้ถ้าอยากได้จังสันมันก็บ่ได้แล้วเนาะท่านผู้ชม เพราะว่ามันก็บ่ได้มีเวลามาวางเนาะ เฮ็ดจังไดเนาะท่านผู้ชม พอฮานอยของมื้อวานนี่ออกปึ๊บ สมมุติว่าเป็นฮานอยมื้อนี้ ของมื้อนี้ล่ะท่านผู้ชมเอาไปแทงลาวตั้งแต่มื้อวานนี่สิได้อยู่10เด้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสังเกตเบิ่งหลายเที่ยแล้ว คุณพ่อคุณแม่สังเกตเบิ่งบ่มื้อใดมีลาว พ่อพ่อแม่แม่ไปสังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อมื้อถัดมานะ มื้อถัดมา เขาลาวดีขนาด แล้วก็ฮานอย เมื่อวานนี้เข้าบ่ท่านผู้ชม เข้าลาวบ่ตารางนี้ เมื่อวานนี้ลาวออกอีหยังเกาะท่านผู้ชม810กับ28เนาะค่ะเนาะบ่เข้า มื้อนี้ก็เข้าดีคือกันท่านผู้ชมมื้อใดมีลาวพัฒนาก็เอาฮานอยไปแทงก็เข้าดีคือกันเด้อท่านผู้ชม ถ้ามาเบิ่งตารางนี่ท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เป็นเลข15คู่เด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่อยากได้บ่มักบ่หรือว่าจังใดเอาคอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ท่านใดที่เข้ามาแล้ว อย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอามาเบิ่งทางเลขกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมวันนี้นะคะ เลขจับวินมี45 4 5 6 7 0 1เด่น4กับ5 15คู่วินมี45 46 47 40 41 56 57 50 51 67 60 61 70 71และ01นี่เห็นบ่ท่านผู้ชม มันติดเลขลาวพัฒนาของหมู่บ้านนี่ ถ้าเฮาเอามาคำนวณ ได้ดีดีเด้ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ลองย้อนไปเบิ่งสถิติเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เด่น4กับ5มื้อนี้เจาะให้วิ่งหารูดหา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15คู่วินนี่ท่านผู้ชม มันกับว่าขาดทุนดอกนะคะเนาะ15คู่วินบนล่างไปกลับไม่ขาดทุนนะคะ ฮานอยกับ15คู่วิน ฮานอยมัดรวม4รอบ เบิดมือก็ได้ท่านผู้ชม เน้นพิเศษปกติและ VIP มันสามารถแท่งใดหวยหุ่นกับแท่งใดท่านผู้ชม ตระกูลลาวตระกูลฮานอยท่านผู้ชม ตารางนี่ เด่นใดเด้อค่ะเด้อ เด่น4กับ5วิ่ง5รูด5เด่นประจำวันท่านผู้ชมชนกันก็คือ5กับ0 6คู่เด่นเน้นเจาะมี4 7 5 7 4 0 5 0 4 1และ70 2คู่วัดใจนะคะ มี57กับ50ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี add ID ไลน์เข้ามาเด้อค่ะเด้อ ใครสนใจเข้ากลุ่มไลน์นะคะ add ID ไลน์ NOO1599 นะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ add ID ไลน์เข้ามาแล้ว บวกเพิ่มเพื่อนนะคะบวกเพิ่มเพื่อนแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยเด้อค่ะเด้อ ท่านใดบ่ส่งสติกเกอร์เข้ามาแอดมินหน่อยบ่ตอบกลับเด้อท่านผู้ชมเอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อสำหรับฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมต่อไปจะเป็นชุด3ตัวเด่น4กับ5วิ่ง5รูด5นะคะเลขเด่น2ตัวแทบบ่พลาดผลละท่านผู้ชม15คู่วิน สำหรับ6คู่เด่นเน้นเจาะ กะ เข้าบ้างหลุดบ้างเด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ มี47 40 41 57 50แล้วก็70นะคะ2คู่วัดใจ57กับ50ต่อมาชุด3ตัวเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี่ก็3ตัวแตกเนาะค่ะเนาะช่วงนี้3ตัวแตกดีเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มัก แท่ง3ตัวก็ อย่าพลาดท่านผู้ชม4 5 6 7 0 1 3ตัวโตเด้อท่านผู้ชม20คู่ ถ้าเลขมา มีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชม1คู่ถึง2คู่คนละท่านผู้ชม บางมือกะ2คู่นะคะเนาะ ชุด3ตัวแต่ว่าโดนๆจังมาเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ก็3ตัวแตกไปคู่หนึ่ง มื้อนี้ก็มาลุ้น กันท่านผู้ชมว่า3ตัวสิแตกอีกบ่4 5 6 7 0 1คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ผู้ใดที่สั่งกาแฟยาสีฟันเซรั่มสบู่ โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ 0926325513 คุณแม่เมื่อวานนี้สั่งกาแฟมาเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อย จัดส่งมื้อนี้เด้อค่ะเด้อว่าสิจัดส่งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อวานนี้บ่ว่าง แอดมินหนูน้อยจัดส่งให้มื้อนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับคุณแม่ เมื่อวานนี้ ทางใดอ่ะท่านผู้ชม แถวแถว แถบแถบกรุงเทพนี่ล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อย จัดส่งให้มื้อนี้ เด้อคุณแม่ รอประมาณ2-3มื้อ สำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ